และตอนนี้นะคะภารกิจของเราค่ะอยู่ในมือของกุ๊กไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจในสัปดาห์ที่หกนะคะกับการพิชิตหุ่นสวยของสาวๆกันค่ะ กิจกรรมเราในวันนี้นะคะมีชื่อภารกิจว่า กินลมชมวัด Bike Rally เองค่ะนี่ กติกาของเรานี้แบบว่าเก๋มากๆนะคะฟังกติกาพร้อมๆกันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแล้วเราก็จะพาสาวๆนะคะไปกินลมไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปชมวัดกันแต่ว่าทุกๆที่ที่เราไปนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะกติกาของเรานะคะเราจะมีจักรยานค่ะให้ทุกคนในทีมนะคะปั่นไปตามใบนำทางที่ได้ให้ไปนั่นเองนะคะเพื่อไปที่จุด ที ซี ที่เรากำหนดให้นะคะระหว่างทางที่จะไปจุด ที ซี ค่ะในใบนำทางของเราเนี่ยก็จะมีคำใบ้นะคะเพื่อแต่ละทีมเนี่ยไปหาจุด อาร์ ซี ต่อนั่นเองค่ะจุด อาร์ ซี นะคะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าจะมีรหัสลับค่ะเพื่อให้นำไปไขกุญแจของกล่องปริศนาณจุดสุดท้ายนั่นเองนะคะเราจะมีเวลานะคะให้ทั้งสองทีมนะคะหนึ่งชั่วโมงเท่าๆกันนะคะจะต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะจุดที่เราจะมาไขกล่องปริศนากันค่ะมาถึงก่อนเราก็ยังไม่ให้เปิดมาถึงที่หลังค่ะน่ากลัวกว่าเพราะคุณจะเสียเวลาในการที่จะมาไขกล่องปริศนานั่นเองนะคะเราจะมีทั้งหมดนะคะจุดของ ที ซี แล้วก็ อาร์ ซี ต้องหาให้ครบทั้งสี่จุดด้วยกันนะคะภารกิจในครั้งนี้นะคะขอเน้นย้ำย้ำย้ำเลยนะคะสาวๆทั้งหกคนนะคะแล้วก็รวมถึงหัวหน้าทีมด้วยว่าขอให้เน้นในเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจกติกากันแล้วถามหัวหน้าดีกว่าเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างต้องใช้แรงเยอะมากๆกับการปั่นจักรยานแล้วก็ต้องทำภารกิจอีกหัวหน้าคะตอนนี้เนี่ยสมาชิกของคุณนะคะมีสามคนด้วยกันเป็นแบบว่าสามคนที่แบบว่า หนักแน่น
เป็น fantasy team เลยครับ เป็น dream team ครับชุดนี้ใช่
Dream Team สามสาว Dream Team
ใช่
อ่าการปั่นจักรยานค่ะเป็นยังไงครับคิดว่ามีอุปสรรคกับพวกเราแล้วก็สมาชิกในทีมไหม
ก็ วันนี้เราต้องมีทีมเวิร์กที่ดี แล้วก็หาหาจุดแต่ละจุดให้ให้เจอแล้วในในเวลาเร็วที่สุดครับ แล้วก็
อืม
ต้องพยายามแบบ ทำเร็วกว่าแดนอยู่แล้ว
อ่าเพราะว่าเรา
ใช่ไหมทำเร็วกว่าแดนนะ แดนมัน
ในฐานะที่เราแบบว่าชนะมาสองภารกิจติดต่อกันด้วยเออใช่ไหม
ใช่ ก็วันนี้ก็
คิดว่าจะชนะอีกไหมคะ
สบายเหมือนเดิมครับ ก็ชนะครับง่ายสบาย
อ้าวโห โอ้โห
สบาย
อ่ะอ่ะทางทีมสีฟ้ากันบ้างดีกว่าทีมสีฟ้าคะวันนี้คุณได้แบบสมาชิกเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนด้วย
ใช่ผมได้สมาชิกที่เรียกว่าเป็นคนที่แบบแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำภารกิจ mission ต่างๆ ปกติเนี่ยทีมสีส้มก็ชนะได้เพราะคนนี้
อ๋อ
อ่านี่เราก็ซื้อตัวมาแล้วนะครับ ก็สามารถช่วยทีมเราได้แน่นอน ตอนนี้เราตามอยู่สองต่อสาม
อ่า
วันนี้ก็จะกลับมาเป็นสามเท่ากันครับ
อ๋อ
เพราะปกติเรานำมาตลอด นี่เป็นอาทิตย์แรกเลยที่เราตกเป็นรองนะครับเราต้องรีบกลับมาตีเสมอให้เร็วที่สุด
ค่ะ อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะคะว่าทีมสีฟ้าเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาตีเสมอตีคู่ได้หรือเปล่ากับทีมสีส้มนั่นเอง
อืม ใช่เดี๋ยววันนี้มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจมากมั่นใจนะมั่นใจ
มั่นใจมากๆ
มั่นใจ เอ้
อ่ะสาวๆก็มั่นใจขนาดนี้สีส้มนะคะมั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเนี่ย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปที่จุดเริ่มต้นกันเลยค่ะ โอเค สีฟ้าสีส้มพร้อมนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
A B C D E F G H I J K L M N O P
ให้รู้ว่าฉันมาอะไร
สีส้มสีส้มสีส้ม
ชนะ สาม สอง หนึ่งลุยเลยค่ะ มาเลยมา และตอนนี้นะคะสำหรับการไขกล่องปริศนาของเรานะคะ กับการไปตามหาจุด อาร์ ซี แล้วก็จุด ที ซี นะคะ ทั้ง สี่ จุดค่ะ ถึงแม้ว่าสีส้มของเรานะคะจะมาถึงก่อนค่ะ แต่ว่าทีมที่สามารถไขกล่องปริศนาได้ก่อนนั่นคือทีมสีฟ้า ได้รับเงินสมทบทุนนะคะ เข้ามูลนิธิที่เป็นตัวแทนอยู่นะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ ไม่เป็นไรละกันนะคะสำหรับทีมสีส้มของเราค่ะ ถึงแม้วันนี้จะทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็จะต้องเสียสมาชิกไปหนึ่งคนสำหรับสมาชิกเราที่จะเสียไปนะคะ นั่นคือน้องแก้มนวลนั่นเองค่ะนี่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าทางเนเจอร์กิฟต์ค่ะ ก็จะมอบนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟต์นะคะเอาคุณแซมเป็นตัวแทนมอบนิดนึงค่ะ ให้กับน้องแก้มนวลนะคะ เพื่อนำไปลดน้ำหนักนะคะ ไปรับประทานหลังมื้ออาหารพร้อม ๆ กับทุกๆคนด้วยนะคะนี่ยินดีด้วย อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับทุกภารกิจของเราค่ะจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เข้าแข่งขันนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่ร่วมสนุกไปด้วย ก็จะได้ลดน้ำหนักไปพร้อม ๆ กันนะคะ กับการออกกำลังกาย เดินลุกนั่งแถมยังได้มาไหว้พระชมวิวแบบนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ รับประทานค่ะผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟนะคะ ทุกมื้อหลังมื้ออาหารนะคะสามมื้อค่ะ แล้วก็หนึ่งอย่างก่อนนอนห้ามลืมเลยเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับซีโรแคลนั่นเองค่ะเพียงเท่านี้ค่ะก็จะทำให้คุณเนี่ยมีหุ่นที่ดีแล้วก็มั่นใจมากๆนะคะ มั่นใจมากขึ้นพร้อมกับสาวๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สัปดาห์หน้ายังสามารถมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ว่าภารกิจของเราจะเป็นอะไร แล้วก็สามารถเข้าไปร่วมเชียร์แล้วก็รวมไปถึงนะคะโหวตได้ด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคะแนนโหวตของคุณเนี่ยยังเปลี่ยนมาเป็นเงินสมทบทุนนะคะ เข้าสู่มูลนิธิด้วยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ mission ดอท คอม นั่นเองนะคะ วันนี้เราไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ถึงนวลจะตกรอบวันนี้นะคะ แต่นวลก็ไม่เสียใจค่ะ เพราะยังไงได้มาลดน้ำหนักกับเพื่อนๆนะคะ ได้ออกกำลังกายแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟต์ช่วยนวลอีกแรงหนึ่งช่วยได้เยอะมากค่ะ ยังไงก็จะลดความอ้วนต่อไปนะคะ จะสวยพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ อีกทีก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทีมสีส้มนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนและขอบคุณเนเจอร์กิฟต์เป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ทุกคนก็สู้ๆนะคะ เนเจอร์กิฟต์ช่วยคุณได้